สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง We Are Family นะคะ เราก็จะมาอัปเดตแอปนี้นะคะ แล้วก็ถอนเงินให้ชมกัน ครั้งนี้เป็นการถอนครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะทุกคน เพราะว่าครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ถอนไปแล้วไม่ได้อัดคลิปนะคะเพื่อนๆ อัดอยู่แต่ว่าไม่ได้ลงนะคะ <laughs> ก็เลยอัดใหม่ล่าสุดไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ นี่เราก็มาเบิกรับเงินนะคะเพื่อนๆ เบิกรับเงินกัน โอ้โห ทำไมเน็ตช้าจัง อืม มนนานแท้ เข้าไปไหม ชึบ แป๊บนี่ รับเงิน รับเงิน โอเค เราจะไปถอนเงินกันครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็นี่มาอัปเดตนะคะ เขามีโปรโมชั่นเพิ่มรายได้ของคุณเป็นสองเท่าในช่วงเวลาจำกัดนะคะ นี่ ก็เข้ามาดูกันนะคะทุกคน แล้วก็ไอแอดได้ซื้อรถเพิ่มไปหนึ่งคันนะคะ รถคันไหนวะ เจ้าเจ้าเจ้า อันนี้มันไม่มีแบบบอก ฟึบฟึบฟึบ แอดซื้อรถคันนี้ เดี๋ยวไปดูฮะ พาไปดู นี่คันนี้ วี ไอ พี นี่ ราคา สามร้อยยี่สิบสอง บาท เอ้ย สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ รายได้รายวัน ยี่สิบสอง บาทนะคะ แอดซื้อเพิ่มคันนี้ไปหนึ่งคันนะคะ ซื้อไปแล้ว แต่ก่อนแอดมีรถแค่สามคันกับตัวฟรีนะคะ ตอนนี้มีสี่คันเพิ่ม วี ไอ พี ตัวนี้มานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนไปถอนเงินกันดีกว่า อ้าว อ้าว ระบบด่วน มาแล้ว <laughs> ตกใจว่าเงินหายไปไหน ไปถอนเงินกันเพื่อนๆ ช่วยครับ ปึ๊บ ถอนหมดเลย รอ โอ ที พี นะคะทุกคน มาแล้ว ถอนสำเร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มารอ ว่าเงินจะเข้ากี่โมงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะเพื่อน เงินได้เข้าแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่มาชมกันเลย นี่ค่ะเงินเข้า สามร้อยห้าสิบ บาท วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลาเที่ยง สามสิบแปด นาทีนะคะ เราถอนไป เราถอนไปตอน เที่ยง สามสิบสาม นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะเพื่อนเงินก็เข้าแล้วนะคะ แอปนี้ก็ยังจ่ายดีจ่ายจริงอยู่นะคะเพื่อนและจ่ายไวนะคะ Earning Car นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา We Are Family ค่ะ แล้วจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะทุกคน